จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยจ้าแกงส้มดอกกวางตุ้งเราพี่น้อง สุกเรียบร้อยจ้ามามาสดหอนๆน้ำยายหวีจ้า สุกเรียบร้อย กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพามาเลาะจ้าเลาะอันป้าพี่น้องพี่ตีนเขา ตีนเขาพี่น้องชมบรรยากาศลมวีวีจ้าทงไฮทงนา คนเยอรมันจ้าพี่น้อง หากับกีฬาคือเก่าจ้า สิมาเก็บอันเอายอดลับพี่น้อง ยอดลับยอดกวางตุ้งผักบุ้งผักคะน้าของคนเยอรมันเพิ่นนี่แหละจ้า ทงไฮทงนาพี่น้อง ขอในเด้อขอจะกำในเด้อ เอาไปเฮ็ดเมนูพี่น้องเพีย ยอดอัวเลยจ้า ประมาณนี้พี่น้อง ยอดอัวอ่อนๆจ้าพี่น้องฟังเสียงหักจ้า เอาไปแกงส้มพี่น้องอยากกินแกงส้มจ้า เอาอ่อนๆเลยพี่น้องจังจังแซ่บ แกงส้มพี่น้อง เก็บผักป่าพี่น้อง ผักป่าผักธรรมชาติของคนเยอรมันเพิ่นนี่แหละจ้าพี่น้อง ฉันเอาไปว่าหลายดอกเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ามาลักของเพิ่นจ้า เต็มเลยจ้าพี่น้องกำลังออกยอดอ่อนๆจ้า ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จ้าแต่มื้อนี้อยากกินแกงส้มพี่น้อง เหลือก็สิผัดน้ำมันหอยจักหน่อยเอาก้านใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ยอดเหลืองๆมันก็แซ่บพี่น้อง ยอดเหลืองๆเอาไปชุบแป้งทอดแซ่บมากเลยพี่น้องพี่ จ้า พี่พี่น้องเบิ่งแหน่อ่อนๆรวยสวยอยู่พี่น้องพี่ จ้า เก็บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แกงส้มเอาไปเฮ็ดอันราดหน้าแฮ่งแซ่บพี่น้องฉันเฮ็ดปีกายนี่เนาะ ราดหน้าพี่น้อง เก็บ พี่น้องพี่ งามๆจ้ะ ได้จักถุงเนาะพี่น้องถุงอันนี้จักหน่อย เพียเต็มเลยพี่น้องเบิ่งพี่ จ้ะ ยอดอูอัวเลยพี่น้องพี่ เฮ็ดอ่อนรวยสวยอยู่จ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บจ้ะ ทำราดหน้าเมนูเราพี่น้อง เอามีนกตัวนี้อยู่นี่ เอาต้นโฮลูเดอร์ตัวนี้พี่น้อง โฮลูเดอร์จ้ะ ฉันเอาบ่หลายดอกเด้อพี่น้องเด้อเพราะ เก็บไปกินจ้าพี่น้องปีกายนี่เพิ่นปลูกฟังนี่จ้า ฉันมาเก็บปีกายเพิ่นปลูกฟังนี่ปีนี้เพิ่นปลูกรับพี่น้อง เอ้ยปลูกข้าวบาเล่ของคนเยอรมันเพิ่นจ้า เพิ่นก็วนเวียนมาปลูกฟังนี่จ้าบ่ปลูกพืชหมุนเวียนจั่งซี้น่ะพี่น้อง พู้นน่ะเสียงหักพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เฮ็ดรวยสวยอยู่พี่น้องจักสิเอาอันใด เอาไปพอกินจ้าพี่น้องบ่ได้เอาไปถิ้มจ้าพี่น้อง อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้องเบิ่ง จ้าพอหักใหม่จั่งซี้ก็แตกขึ้นมาใหม่พี่น้อง จ้า อันนี้เอาต้องงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ งามเลยพี่น้อง อันนี้แฮงงามคักพี่น้องเบิ่ง ดอกมันชุบแป้งทอดแซ่บมากพี่น้อง จ้ะ เอาดอกเหลืองๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเหลืองจักหน่อยจ้ะ ชุบแป้งทอด แซ่บจ้ะพี่น้อง กินได้ เยอรมันก็รับพี่น้อง เยอรมันก็รับจ้ะ ภาษาอังกฤษก็ดอก โคโคโรละคารุอิหยังนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปขึ้นชื่อใหม่จ้ะ ลืมชื่อ เบิ่งแหน่พี่น้องอ่อนรวยสวยอยู่จ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เฮ็ดรวยสวยอยู่พ่อแม่ งามให้ เพีย พูนแม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง กำลังออกดอกพอดีจ้าได้ถุงหนึ่งพอดีแล้ว ไอวีสิเก็บเอาดอกเหลืองๆมันไปจักหน่อยจ้าสิไปชุบแป้งทอดสู่พี่น้องเบิ่งนำเนาะ นี่จ้าพี่น้องปีกายนี่เพิ่นปลูกฝั่งนี้จ้า มันก็ยังเหลือเม็ดมันเสร็จอะพี่น้องมันก็โลนจ้า เก็บเอาจ้ายอดงามๆพี่น้องพี่เห็นบ่อันนี้ข้าวพี่น้อง ข้าวบาเร่หรือข้าวฮาเฟ่ของคนเยอรมันเพิ่นนี่จ้า จ้า เข้าไปลึกพี่น้อง เดี๋ยวไปเหยียบของเพิ่นเนาะ จ้า อุ้ยมาเอาทางนี้พี่น้องวันนี้ งามจ้า เพียอ่อนรวยสวยอยู่พี่น้อง อ่อนรวยสวยอยู่จ้ะ พี่น้องเขามาหอดเฮียนเขาจ้าเขาก็ล้างผักเนาะ เอามาแกงส้มพี่น้องส่วนผสมแกงส้มเขานี่จ้ะ พระเอกของงานก็คือยอดอัน ยอดผักกวางตุ้งนี่แหละจ้าพี่น้อง ยอดผักกวางตุ้งผักบุ้งผัก กระเสียดไปนี่แหละจ้าพี่น้องยายพี่บอเล่นนะจ้า งัวหัวมวนเนาะจ้าแกงส้มผักรวมพี่น้องจ้า ก็มีอันยอดรับเฮาจ้ายอดรับยอดผักกวางตุ้งจ้าพี่น้องส่วนผสมนี่เครื่องแกงยายวีตำเองจ้าใส่ขมิ้นจักหน่อยพี่น้อง ตะไคร้หัวหอมกระชาย ตะไคร้หัวหอมกระชายแล้วก็เอกุ้งแห้งจ้ากุ้งแห้งตำเป็นเนื้อน้ำซุปมันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่คนพอยายวีก็สิว่าสิเอาปลากระป๋องมาตำใส่อีกจักหน่อยจ้าพี่น้อง ลองเบิ่งน้ำมันก่อนเนาะ ง่ายๆจ้าพริกขี้หนูสวนเฮานี่แหละจ้าพี่น้องตำ ใส่ขมิ้นน้ำจ้ามักกินอันแกงส้มทั้งไตเพิ่นน่ะแซ่บๆนัวๆจ้า แกงส้มกุ้งก็มีกุ้งจ้าแกงส้มผักรวมกุ้งสดเราจ้า กุ้งมันบ่ทันได้อันนั่นจ้าฉันแช่แข็งไว้มันแช่แข็งเนาะฉันก็เลยเอาละลายน้ำอยู่นี่จ้า ผักสามอย่างจ้าแกงส้มเฮาพี่น้องผักสามอย่างหัวไชเท้าพร้อมจ้าฉันฉันใส่ไว้ในหม้อหัวไชเท้ามันเปื่อยยากเนาะฉันก็ใส่หัวในไว้ในหม้อจ้า เอามาเบิ่งตอนต่อไปจ้า แกงส้มเฮาขาดบ่ได้ก็คืออันนี้เลยจ้าพี่น้องไอ้ มะขามเปียกพี่น้องฉันลืมบอกพี่น้องไปอย่าลืมมะขามเปียกนะจ้าคุณนั่งกีฬาเห็นกลัวๆอยู่ ฮะ จ้าใส่น้ำมะขามเปียกใส่น้ำมะขามเปียกปรุงรสด้วย ยายหวีลืมบอกไปพี่น้องยายหวีลืมบอกไปเนาะใส่กะปิน้ำจ้าเวลาตำเครื่องแกงจ้ะ หอม ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสแค่นั้นจ้ากะปิมันเค็มเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานผู้ใดมักเค็มก็ใส่เค็มพี่น้อง หม้อเขาเดือดจ้า ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยนะพี่น้องกระชายแล้วก็ไอ้ มะขามเปียกกับแกงส้มพี่น้อง หม้อเดือดบวกบวกบวกหัวไชเท้าเฮาก็สิอันนั่นแล้วพี่น้องเห็นบ่ หัวไชเท้าเฮาก็สิอัน เปื่อยแล้วฉันต้มไว้ก่อนจ้ะหัวไชเท้าเพราะมันเปื่อยยากเนาะ ผักกะหล่ำปีกับผักกวางตุ้งเฮา หรือว่าผักคะน้ายอดลับจังซี่พี่น้อง มันอันนั้นเร็วจ้ะมันมันเปื่อยเร็วเนาะ จ้ะพี่น้อง แกงส้มผักรวมกุ้งสดจ้า จ้าพี่น้องเดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหม้อเดือดบกๆจ้า ใส่ผักเราลงไปเลย ยอดลับฮ้อเนาะพี่น้อง ยอดลับผักกวางตุ้งฝรั่ง กะหล่ำปีลงไปเลยจ้าพี่น้อง กุ้งใส่ที่หลังเนาะพี่น้องเพราะว่า กุ้งมันสุกง่ายพี่น้อง ถ้า ใส่ไปเลยกุ้งมันแข็งๆบ่แซ่บแหมพี่น้อง ฉันว่านะ อันนี้เราก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้อยากใส่ลงไปก็ใส่ลงไปเลยจ้า ฉันเฮ็ดแล้วฉันได้กินจักหน่อยพี่น้องแล้วก็สิไปย่างเล่นกับกีฬาจ้า แดดดีจ้าพี่น้องเยอรมัน แต่ก็ยังเย็นอยู่ จ้าประมาณนี้พี่น้อง แกงไว้กินวันอาทิตย์พอดี เอ้ยวันวันจันทร์พอดีพี่น้อง วันจันทร์ไปทำงานจ้าบ่ต้องตื่นขึ้นมาฟ้าวเฮ็ดแนวกินเนาะ เราก็ได้เฮ็ดอย่างอื่นพร้อมสิจ้า ปลูกผักปลูกหญ้าแต่ก็ปลูกแล้วล่ะพี่น้องผักขึ้นหลายแล้ว ผักสลอกสลัดขึ้นเรียบร้อยผักอันชีก็ขึ้นแล้วพี่น้อง จ้าพี่น้อง เอาบาดนี้ปิดฝาไว้จักหน่อยเนาะ มาพี่น้องสุกแล้วจ้า แกงส้มกวางตุ้งลาวพี่น้องยาวๆไปเลยจ้า มาเด้อตักข้าวสวยร้อนๆมากินนำยายหวีจ้า จ้าพี่น้อง แกงหม้อเบ้อเร่อเลยพี่น้องก็สิกินอยู่อาทิตย์หนึ่งพอดีจ้าแกงส้มนี่ หาทอดปลาแห้งมาใส่เนาะพี่น้องเนาะทอดปลาสลิด บ่ได้เฮ็ดไข่เค็มไว้งวดนี้พี่น้อง สดร้อนๆจ้าพี่น้อง อืมนัวมากเลยพี่น้องเอ้ย หว่านผักพี่น้องหว่านผัก สมน้ำมะขามเปียกอำลำพอดีจ้า อืมแซ่บพี่น้องเลย อุ่นอีกมื้อก็สิส้มไปนานเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อจ้าแกงส้มเสร็จเรียบร้อยจ้าแกงส้มผักกวางตุ้งดาว มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ารับชมรับฟังสวัสดีจ้า